สวัสดีครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะพามารู้จักกับตัวโปรแกรม Screenshot นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับบันทึกภาพหน้าจอ จะสามารถบันทึกภาพหน้าจอได้ทั้งภาพนิ่ง และก็เป็นทั้งวิดีโอนะครับ ซึ่งโปรแกรม Screenshot นะครับมันเป็นโปรแกรมที่ให้มาฟรีในตัวกลุ่มของเครื่อง iOS หรือทางคอมพิวเตอร์ของ Mac นะครับ โดยตัวโปรแกรมตัวนี้มันจะอยู่ในกลุ่มครับอยู่ในเมนูในกลุ่มของ Other นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Screenshot นะครับ ตัวโปรแกรมเขานะครับจะประกอบด้วยสองสองส่วนนะครับ คือส่วนที่บันทึกภาพเป็นภาพนิ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ โดยภาพนิ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบ length ที่เรากำหนด หรือว่าเราต้องการที่จะเลือกเฉพาะ length หรือระยะที่เรากำหนด หรือจะเอาแบบเป็นเต็มจอนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของที่เป็นสามารถที่ capture เป็นในกลุ่มของที่เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ก็คือบันทึกภาพหน้าจอเป็นไฟล์วิดีโอ ก็จะอยู่ในส่วนของ Record นะครับ ตัว Record นะครับ ตัวนี้จะสามารถที่จะได้เลือก สอง แบบคือเป็นแบบที่เต็มจอเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเลือกเป็นแบบกลุ่มเต็มจอนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแบบระยะที่เราหรือ length ที่เรากำหนดนะครับ เมื่อตัวนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำการกดบันทึกนะครับ Record ได้ โดยพอเรากด Record นะครับ ปุ่ม Record มัน Screenshot มันจะอยู่ข้างบนให้ให้เราเห็นนะครับว่าถ้าเราต้องการที่ stop เราก็จะมากด stop ตรงนี้นะครับ นี่เรามาดูการทำงานอย่างละเอียดของเขานะครับ เรามาดูการตั้งค่าของเขานะครับว่ามันมีอะไรต้องตั้งค่าบ้างครับ ตอนแรกเราพูดถึงในกลุ่มของชุดตัวที่เป็นการบันทึกภาพแล้วครับว่าตัวนี้เป็นกลุ่มของเป็นภาพนิ่ง และตัวนี้เป็นกำหนดขอบเขตของวิดีโอ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ option นะครับ option ของเขานะครับ ก็กลุ่มแรกก็คือการบันทึกภาพนะครับ ตัวบันทึกภาพเนี่ยว่าเราจะ save to หมายถึงว่าเราต้องการจะเมื่อเวลาเราบันทึกภาพหรือบันทึกวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยต้องการเอาไปเก็บไว้ไหนอตอนนี้ผมผมเลือกเป็น desktop ก็คือพอมัน save พอมันเรากด stop หรือการกด capture แล้วเนี่ยมันจะมาเซฟไว้ที่ตัว desktop นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะเอาไปที่อื่น แล้วก็สามารถที่เลือก location ได้ว่าเราจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับไว้ที่ดาวน์โหลดหรือว่าที่ตรงโฟลเดอร์ที่เราต้องการก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ก็คือตัว save to นะครับว่าเราจะเอาไปไหนนะครับหรือจะส่งไปเป็นเมลเลยก็ได้ หรือว่าอะไรต่างๆครับ ต่อไปตัวที่ สอง คือ time นะครับ time ก็คือการกด record นะครับ ถ้าเกิดเราก็นอนนอนนะครับเราถ้าเกิดเราเลือกตัวนี้ เวลาเรากดปุ๊บนะครับ กด record ภาพ หรือโปรแกรมก็จะทำงานบันทึกภาพทันทีนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็น ห้า sec นะครับ หรือ สิบ sec มันจะทำการ delay หรือหน่วงไว้ให้ให้เราพร้อมที่จะทำการครับ ก็คือพอเรากด record ปุ๊บสมมติว่าเราเลือกไป ห้า sec ก็คือ ห้า ห้า วินาทีแล้วมันถึงจะทำการเริ่ม record นะครับ ตรงส่วนนี้ ต่อไปในส่วนของไมโครโฟนนะครับเอ่อ default หรือค่าเริ่มต้นที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็น none นะครับ ก็คือไม่ได้มีเสียง คราวนี้ว่าเราจะเลือกว่าเราจะเอาเป็นไมโครโฟนเป็นชนิดไหนครับ เป็นแบบ built-in microphone ก็คือไมโครโฟนที่อยู่ในตัวเครื่องของเราเลยนะครับ ก็คืออยู่ใน MacBook Pro หรือว่า iMac ก็คือเป็น built-in microphone หรือว่าเราต้องการจะเอาเป็นไมค์จาก ยู เอส บี device ก็คือของผมเนี่ยต่อตัวเป็นไมค์นอกเป็นไมค์ ยู เอส บี นะครับ มันก็จะลักษณะก็คือจะมีเพิ่มขึ้นมาฉะนั้นว่าถ้าเราต้องการใช้ไมค์นอกเราก็ใช้ ยู เอส บี device นะครับ ลักษณะตัวนี้ก็คือตัวไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ที่เราใช้เป็นไมค์นอกนะครับถ้าเป็นตัวนี้ก็คือเราไม่ได้ต่อไมค์นอก ถ้าเกิดเราไม่ได้มีตัวไมค์นอกอยู่นะครับ หมายถึงว่าเราไม่ได้ต่อ ยู เอส บี device นะครับ ตัวตัวนี้มันจะไม่โชว์มาครับ มันจะไม่ขึ้นมา มันจะขึ้นแค่ none กับ built-in microphone สองตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเราต่อ ยู เอส บี audio device มันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเช่นว่าพอเราเซตตรงส่วนนี้เสร็จแล้ว มันก็จะพร้อมทำการ record ภาพได้นะครับ ก็คือพอเรากด record ปุ๊บ สมมติว่าผมให้เป็น ห้า sec นะครับ ผมก็กด record ตรงนี้ปุ๊บ มันก็เริ่มนับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มทำการ record ตัวไฟล์ภาพหรือ capture ภาพหน้าจอของเราในในส่วนของวิดีโอ เวลาเราจะ stop เราก็จะมา stop ตรงช่วงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ เพื่อจะบันทึกภาพเก็บไฟล์นะครับ พอเรา stop ปุ๊บ ไฟล์เขาจะถูกบันทึกนะครับแต่เราต้องรอก่อนไม่ให้ถึงจะมันจะทำการประมวลผลแล้วเดี๋ยวมันก็จะเซฟมาไว้ ตอนนี้ผมเก็บมาไว้ที่โฟลเดอร์หน้าหน้าหน้าจอนะครับก็พอมันเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการแสดงผลต่างๆ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะเป็นโชว์ข้อมูลต่างๆ บนในหน้าจอ อันนี้เราจะไม่พูดถึง คราวนี้เราจะไปเพิ่มเติมในกลุ่มของการเซตค่าตัวไมค์นะครับ เวลาเราต่อไมค์นอกเข้านะครับ เราจะเข้าไปที่ System นะครับ แล้วก็เราไปเลือกที่ Audio นะเอาเป็นไปเลือกที่ Sound นะครับ ตรงนี้เพื่อจะเลือกว่าเราจะใช้ไมค์ตัวไหน ก็เรามาเลือกที่ในกลุ่มของ Input นะครับ มันจะมี Sound Effect Output แล้วก็เป็น Input นะครับ ตัว Input เนี่ยครับ เราเลือกเป็น ยู เอส บี Audio Device ครับ เพื่อจะให้ใช้งานไมค์นอกของเรานะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น Built-in Microphone มันก็จะเป็นไมค์ที่อยู่ภายในนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ แล้วก็สามารถที่ปรับระดับเสียงได้จากตรงนี้นะครับ ว่าเราต้องการให้ เสียงมีระดับ เสียงดังหรือ หรือความคมชัดแค่ไหนก็คือเราเลือกตรงนี้นะครับ เพื่อถ้าเกิดเราปรับมาก ก็เสียง background ก็จะเข้าเยอะอะไรต่างๆเราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับ ก็คิดว่า คงจะใช้งานได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ในส่วนของการใช้งานโปรแกรม Screenshot นะครับของทาง ตัวเครื่อง Mac นะครับ หรือทาง iOS ของเรา ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรี ก็สามารถใช้งานได้สะดวกและก็คล่องนะครับ คิดว่า คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของการใช้โปรแกรมตัว Screenshot นะครับ